เอาละฮะก่อนที่คุณผู้ชมจะเข้าไปชมคลิปของเรานะคะก็สนับสนุนช่องของเราด้วยการเข้าไปกดติดตามนะคะเสร็จแล้วก็เข้าไปกด กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ คุณผู้ชมฮะต้นนี้นะคะสัญญาเลยนะคะคุณผู้ชม สัญญาว่าจะ ปั้นนะคะปั้นให้เขา ออกมาให้เป็นจิ๋วสุดๆครับสำหรับต้นนี้นะคะ สัญญาว่าจะปั้นนะคะเพราะว่าที่จะปั้นคือว่าสวดทรงองค์เอวเขาแบบ นะคะเคี้ยวได้อย่าง ได้เท่าได้แบบ สุดๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เขามีกิ่งกิ่งหนึ่งที่ยกขึ้นนะคะแล้ว แล้วผมก็จะทำให้เขาตกกดลงไปเป็นซับเมนซับเมนที่กดลงไปนะคะ ให้ดูเป็นมีความพริ้วไหวนะคะ เนี่ยอยากจะสัญญาเลยว่าจะจะปั้นให้สวยงามนะแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะสำหรับต้นนี้แต่ตอนนี้ชำน้ำเอาไว้ก่อนนะคะ ชำน้ำเอาไว้ก่อนนะครับ เราไม่ตอนต้นนี้นะคะคือต้นนี้ขอสารภาพเลยนะคะคุณผู้ชม ต้นนี้เป็นต้นที่แบบว่า จากคลิปที่แล้วนะครับที่มาวิเคราะห์ ทำทำต้นนะครับที่มาวิเคราะห์ทรงกันนะครับ ผมได้ หยิบต้นนี้แล้ว เราไม่ยอมปลูกใส่ ใส่เราไม่ยอมปลูกลงดินนะ เอาทิ้งเลยนะคุณผู้ชม คือแบบว่ายังไม่ได้พินิจพิจารณาถึงส่วนทรงดีนะครับคือไม่ได้มองถึงแก่นแท้เขานะ พออีกวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งผมก็ มองเห็นเอ้ยมันสวยจัง สวยมากอ่ะทีนี้ ผมก็เพิ่งมาดูอีกวันหนึ่งนะครับกิ่งเขาก็เหี่ยวนะครับคุณผู้ชม เป็นอะไรที่นะคะเป็นอะไรที่แบบ น่าเศร้าใจมากเลยเห็นไหมกิ่งกิ่งด้านซ้ายมือเนี่ย เขาเขาเหี่ยวแล้วเขาก็แห้งไปนะคะ แล้วทีนี้ผมก็เลยถ้าจะเอา ชำลงดินก็คิดว่าคงจะไม่รอดอ่ะ ผมก็เลยทำการ เอาเขามาใส่ในในถังน้ำใน ในในขวดน้ำเนี่ยฮะแล้วก็ เลี้ยงเขาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะแล้วสัญญากับตัวเองว่า ต้นที่เราไม่สนใจไม่แยแสเขานะฮะ ผมจะทำมันให้ออกมาสวยมากเลย คุณผู้ชมติดตามนะครับผมจะใช้ชื่อคลิปนี้ว่านะครับ เอ่อ ต้น เอว งามต้นเอวงามแล้วกันนะฮะ ทรงเอวงาม อี พี หนึ่งนะครับ นี่เป็น อี พี หนึ่งของทรงเอวงามนะครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้ด้วยนะครับแล้วก็ ติดตามเจ้าน้องเอวงามนะครับทรงทรงเอวงาม อี พี หนึ่งด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่เห็นไหมกิ่งหนึ่งได้นะคะซ้ายมือนะฮะแล้วกิ่งสองก็เดี๋ยวพอดีต้นนี้นะคะต้นนี้เห็นไหม ยอดเขาเขียวแสดงว่าเขายังไม่ตายนะครับ ผมจะตัดเอากิ่ง กิ่งที่ตายออกนะครับแล้วก็เลี้ยงยอดนะครับ แล้วจากนั้นก็อาจจะเก็บแผลนิดๆหน่อยๆนะครับ รากเขาก็โอเคอยู่นะครับมีความแบบ เออดูเป็นรอบอยู่นะรอบแบบแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบรอบหมดนะคะยังมีความเป็นสันรากด้วยนะคะ โชคดีที่เขา ที่ ที่นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะต้นนี้จำได้ว่าเขี่ยทิ้ง ไม่ยอมปลูกปล่อยให้เขาแห้งเหี่ยวนะในอีกวันรุ่งขึ้นนะผมมาดู แล้วก็ อุทานออกมาเฮ้ยแม่เจ้ามันสวยว่ะ ผมก็เลยเอามาชำไว้ในขวดนี้นะฮะ สัญญานะ ผมจะสัญญากับคุณผู้ชมว่าผมจะทำเจ้าทรงเอลดี อี พี หนึ่งให้จบ นะครับคอยติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สำหรับท่านใดที่ ยังไม่รู้นะคะว่า ทรงเอวงาม อี พี หนึ่งเนี่ย ที่เห็นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย มีคลิปที่เคยทำมาแล้วนะคะคือคลิปทำตอจิ๋วยังไงทำตอจิ๋วจากกิ่งใหญ่ที่สร้างต่อไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ แล้วก็เริ่มทำบอนไซจิ๋วเริ่มยังไงแล้วก็มาวิเคราะห์ทรงกันเถอะนะครับสอง สองตอนนี้นะครับไปดูให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปแล้วก็ ใต้วิดีโอนะครับผม